สวัสดีค่ะ พี่ว่านสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
พี่เลิฟมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยมาจากกันทะลักเนี่ยมาถึงเมื่อคืน
มาถึงเมื่อคืนเลยตีไหนแล้วลูก
ไม่รู้
สวัสดีนะคะสวัสดี FC
ตีสี่เหรอ ตีสี่
นี่พี่แฟดสวัสดีค่ะ
มาถึงตีสี่มา
โน่นคนหนึ่ง <laughs> พากันมาหอตั้งแต่ตี 4เนาะพี่น้องแล้วก็ ไปนอนอัดกันอยู่เทิงห้องแล้วก็ตอนนี้11 โมงก็สิออก พาเพิ่นออกมา หาห้องเอ้ย พักโรงแรมนี่นะคะหน้าปากซอยเนาะ ไปพักกันดีกว่า พาพี่แฝดไปอาบน้ำ
พี่วันทาเล็บเองด้วยพี่วันทาเล็บเอง
โอเคไปค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวสิพาเพิ่น
ที่โรงแรม
ไปสาวๆสำราญเดินไปเลย
ยามไปนะ
นี่เด้สำราญใกล้ๆ ไป ห้องแม่น้องไอติมนอนบ่คูเนาะค่ะก็เลยสิมาพักโรงแรม จ๋าลูกติมสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ เพิ่นสิพากันไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องก็คือสิมานอนอยุงเทพแค่คืนเดียวนะคะแล้วเพิ่นก็สิพากันไปเที่ยวกับพี่สาวนะคะ กับเอื้อยเพิ่นแต่ว่าแม่น้อยไอติมบ่ได้ไปนะคะบ่อยากไปบ่อยากเอาไอติมไปเนาะ ไป พักกันเลยจ้าเร็วจ้า มาไม่ทันวิ่งตามมาพี่มีสวัสดีค่ะ เอาถ่ายคลิปให้หน่อย
พี่เลิฟ
นี่เราจะพักโรงแรม
พี่เลิฟ
เรียบร้อย803งวดนี้
อะดึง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  ดึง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 เดี๋ยวฟันหัก
กดหรือยังหนู
อะดึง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 อะดึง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 เอา อะดึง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 
ฉันนี่
อะดึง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 เฮ้ยยายอย่าไปจับ
โอ้ชั้นสูงสุดเลย ตีม เพื่อนเยอะเลยตีม สามชั้นสามชั้นสาม
มันชั้นสามพี่ชั้นสาม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ชั้นสาม
พี่แฝดรีบมากเลยพี่แฝด นี่เขาเบอร์มองนี้ไงว่าเออสันใด
ดูข้างหลัง
เมื่อกี้น่าจะมีคนกด พี่แฟนมาหอตั้งแต่ตี 4ไปหน่อยติมไปหาฝนก็ตก
ข้างบน
ถึงแล้ว 803นะ
หอดแล้ว
เอานี่คีย์การ์ด
หอดแล้ว หอดแล้วนี่ไงต้อง 808
803 ไปลงไปลงไปลงไป 803 803
803 803 803อันนี้มัน801
แม่หน่อยติมกับบ่ทันเคยมาเลยนี่
803
ติดหน้าต่าง
นี่ไง 803
หรือเปล่า ไปเลย อันนี้คีย์การ์ดอ่ะ
คีย์การ์ด
ติ๊กติ๊ก
803
แม่น้อยติมก็มาเทื่อแรกคือกัน
เดี๋ยวเรารอดูห้องที่พักห้องน้ำ
เข้าไปเลย แล้วก็เสียบคีย์การ์ดปะ
เสียบเลยแม่นี่
เสียบเลยมันเมย์จะได้ไฟจะได้
สวยมาก
ติดหน้าต่างไหม โอ้โห ห้องหรูหรามาก
พี่วันมานอนด้วยกันนะ
หรูหราห้าคู่เลย
ห้องหรูหรามากพี่ฟ้า
พี่วันมานอนด้วยกันไหมไฟมีแค่นี้เหรอ
มีทีวีด้วย
นี่ไงไฟ
มีทีวีด้วย
อันนี้อย่างอาหารเสาร์
ห้องหรูหราแห้ง
มีนั่งด้วยอ่ะ
โอ้โหเปิดผ้าม่านดิเปิดผ้าม่านดิ
เอ้ยอยากมานอนนี่แทนเลย อยากมานอนนี่แทนเลย
โอ้โห นี่ไง มีวิว
อันนี้ห้องน้ำ
โอ้โห นี่วิวกรุงเทพเลยนะเนี่ย
ห้องน้ำมีเช็ดชู่ให้ด้วย
วิวดีมาก วิวดีมาก โอ้โห พี่เลิฟอยากมานอนด้วยแล้วเนี่ย <laughs> พี่เลิฟเริ่มอยากมานอนกับพี่ฟ้าละ
คิดว่ามันจะไม่สวย
ห้องใหญ่แห้งพี่น้อง1,700นั่นเนี่ย คืนละ 1,700
คิดว่ามันจะไม่สวยนะเนี่ย
คืนละ1,700 พอดีเลยสองท่าน
เฮ้ย อันนี้โทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์
มีอาหารเช้าให้
ยุคปัจจุบัน พี่วันมีอันนี้โทรศัพท์ยุคปัจจุบัน
มีอาหารเช้าให้6 โมงเช้า นอนคืนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวมันจะไม่สวย
อ้าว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 ไอติมอยากมานอนกับพี่น้ำฟ้าไหมล่ะ อย่าไปนะ อย่าไปนะ
พี่วางมานอนด้วยกันไหมครับ โอเคนะบอกแม่นะเมื่อกี้นะ
<laughs> โอ้ยอย่างนอกเพิ่นดิ <laughs> ตื่นเต้นแน่งเบิดนี่ ของเกือบ
ไอติม อุ้ยพี่เลิฟ มาแล้วมา เอ๊ะไปดูห้องน้ำดิ
โอ้ย คือ
อย่ามานอนนี่แทนอยากมานอนนี่ห้องน้ำมีเช็ดชู่ด้วย
<laughs> ก็มีห้องอาบเนาะ ห้องอาบแล้วก็ไหนห้องอาบ
นี่ไง อันนี้ไม่เห็นแน่นอนไม่เห็นใครแน่นอนเลยอุ้ยไม่มีแพ้ด้วย
<laughs>
มีแพ้ด้วย เพราะว่ามันมีแพ้ด้วย
อืม
แม่ไปไหน ถูที่พี่เล่นซ่อนแอบได้เลยเนี่ย ตัวดีที่แอบ
บรรยากา
รู้มาก
ศวิวข้างหน้าเลยพี่น้องคน ข้างคุณกะ เฮตตีนำประตูน้ำ
อ้าว GBD หาย GBD กับน้อง ทีวีแมนก็อยู่บนโต๊ะ
<laughs> ไปพี่ฟ้าไปอาบน้ำเร็วอาบน้ำ เผื่อจะได้ไปไหน
ไปเลยมา GBD
เดี๋ยวให้น้องแฝดอาบน้ำแต่งตัวกันเนาะพี่น้องมากแต่ตี 4 เมื่อท่านได้อาบน้ำแต่งตัวอยู่
มีตู้เย็นด้วยแต่ตู้เย็นทำไมมันเหลือน้อยจัง
เอาดีๆอย่าทำแบบนั้น
ไอติมเด้งและไอติม
เฮ้ย
เอา มือพี่น้ำไม่ถูกอะไรเนี่ย ดูดิ มือพี่วันเลย พี่วันเอามาป้ายพี่น้ำหรือเปล่า
พี่เลิฟกอดน้องหน่อยนะอุ้มน้องได้ไหม ปิดก่อนพี่มันมีปิดเพลงอ่ะ เอา
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ ในตู้เย็นมีอะไรไหม
<laughs> น้องโตใหญ่ก็เอื่อย
ว่างเปล่าอ่ะ
ก็ไม่ซื้อของมาใส่ล่ะ
อุ้ยมันมีน้ำไหม มันมีน้ำให้ด้วย มันมีน้ำให้ด้วยแม่ออยโอ้ย
ใช่ เดี๋ยวไปหากับข้าวให้ไอติมกินก่อนเนาะพี่น้องกับพี่เลิฟกับไอ้ตะวัน
อุ้ย มันได้น้ำอ่ะ
หายแล้วนึง หายหาพ่อหาแม่แล้ว
อย่านะน้องมองอ่ะ
<laughs> พี่เลิฟ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
พากันไปซื้อกับเขามา
แล้วมาเขือเทศเนี่ย
ของพี่นั่นน่ะ
ไอติมตั้งแต่
ไม่เอาไม่เอา
อาติม
พี่มันมีไม่ได้ถ่าย พี่มันมีถ่ายน้อย
ถ่ายนี่ถ่ายน้าออยนี่เขาไม่ได้ถ่ายพี่วัน
จะลบมันไม่โหลด เอออยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
โอ้ย
อะไรนะ
พี่น้ำเห็นพี่น้ำไป บ้านพี่ออกัสด้วยนะเมื่อ
โอ้ยโอ้ย
แบบบ้านพี่ออกัสจะไปส่งยายลีบ้านพี่ออกัสใช่ไหมพี่เลิฟ
อือฮึ
ถามพี่เลิฟดูสิ
จริง
จริง
ไปส่งยายลีเห็นบ้านพี่อากาศด้วย
ใช่ ไปส่งยายพี่วันด้วย
ไม่ใช่ย่า
อ๋อย่า
<laughs> ย่าพี่วันก็มานะ
ใช
ย่าพี่วัน่น่ะ
พี่เลิฟ
เที่ยวอะไรกันนะ
แล้วพี่วันแล้วพี่เลิฟก็กลับไปก็ไปบอกมาเฟียด้วยนะว่ามาเอาถ่ายพี่เลิฟไงทำในช่อง บอกหรือเปล่าได้บอกหรือเปล่า
ได้บอก
พี่วัน
นานแล้วมาเฟีย
หยุดแล้วงอน
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่
เอาให้พี่เลิฟ
เออพี่เลิฟกินข้าวก่อนครับ
ชีสเต็มปาก
อุ๊ยอะไรเนี่ยทำไมมีซอสในปาก
ไอติมนั่นไง หลักฐานเนี่ย
โอ้โหโอ้โห ติมอ้วน
นั่นไง
มีกระดาษทิชชู่ไหมลูก
นั่นไง
เอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
นั่นไง
ให้พี่มันหมี่ถ่ายให้ ขอบคุณค่ะ อย่าลูกอุ้ยน่ะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนที่นอนแล้วเพื่อนที่นอนแล้ว เอาซอสวางไกลๆหน่อยลูก
หนูจะถือไว้นี่แหละ
เห็นไหม มาปุ๊บเปื้อนปั๊บเลยไอติมมันยิ่งขาวๆอยู่
หยุดร้องก่อนพี่วาน
พี่วันก็ไม่จริงกับเขาตั้งเขาทำงานไง
อร่อยไหม
เขาละมวนกัน ที่ผีบ้านหายคนเดียว เขาตั้มขายข้าวอยู่
ใช่แม่ทิมเขาอาบน้ำอยู่แม่ทิมเขาเป็นคนอาบน้ำไงนะพี่วัน
ก็โอ้หน่อยโอ้หน่อย นะ อย่าอ้วกนานพอแล้ว
อย่าร้องอย่าร้องร้องทำไม
มันจะอ้วกนะพี่วันมันไม่ใช่บ้านเรานะ ที่นี่มีคนเยอะแยะนะครับ
ใช่ไหมพี่เลิฟเราเล่นอยู่นี่กันนะ
อือฮึ
โอเคเราเล่นนี่กัน
มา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 
โอ้ยไอติม
นี่อ่ะเนี่ยเต็มเต็ม
ไม่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อยากไปกับน้องอยากไปกับพี่น้ำ
พี่น้ำมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่น้ำอ่ะ
<laughs> พี่เลิฟ
มามา อย่าเล่นลูกอย่าเล่น ไม่ป้อนไม่ป้อนไม่ป้อน
พี่วันพี่เราก็สั่งมาเซอร์ไพรส์นะพี่เรามาแล้วนะ
พี่เลิฟอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์เนี่ยมีข้าวให้กินด้วย อ่ะมา
ดูเขาต่อยมวยกัน
อ่ะอ่ะ อืมกินดีๆ
พี่
no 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 ติมเป็นซีเลนเองลูก หนูกินเอง
จิ้มผิดทางด้วย
no no no
จิ้มผิดทาง กลับบ้าน
no อย่าเล่นข้าวพี่เลิฟนะเนี่ย
กลับบ้าน
ไม่ได้ถ่ายถ่ายนะออย
ไปนะ
ถ่ายนะออยยังไม่โดนพี่เลิฟมาดูดิพี่เลิฟพี่เลิฟมาดูดิถ่ายแต่นะออยอ่ะ
ไอติมกิน
พี่เลิฟพี่เลิฟ
คืออะไร
พี่เลิฟ
อะไร
ดูดิมานี่ขึ้นมานี่ดินะไม่ได้ถ่ายพี่วันเนาะใช่ปะ
โอ้ จริงไม่ได้ถ่าย
โดนไหนพี่สะ
จริง
เดี๋ยวปิดกล่องก็ได้ ดูไอติมกิน เต็มปากเลย ไม่เอาลูกไม่เอา กินดีๆกินดีๆไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นลูก เออไม่เอา เต็มปากแล้วน่ะ โนโนไปเล่นที่อื่น ไปดูพี่วันนะไปดูพี่วันนะ พี่วันหาย ยังเหรออ้วน อ้วนนี่ก็เล่นมั่วเลยนะติม มันเปื้อนเนี่ยเห็นไหม
พี่วันไม่ต้องร้อง
นี่เอากินน้ำเอากินน้ำเนี่ย
น้ำบอกแล้ว ดูนะ
<laughs> ถ้าถุงขยะแม่ยื่นให้แล้วอยู่ไหน ถุงเซเว่นอะ ไม่เอาตีม เอาคายออกมาเลยคายออกมาเลยเออ โอ้โหแล้วอมไว้ทำไมขนาดนั้น โนเลยโนเลย มันจะโดนฟาดอีกคน เอากินดีๆกินดีๆ
จิม
กินดีๆลูกกินดีๆอยากเล่น
ใครอ่ะ
อยากเล่น
แล้วหนูจะร้องไห้ทำไมล่ะ
เอาเร็วๆ
รู้อยู่รอแป๊บหนึ่งนาน
หยุดร้อง รู้แล้วนะไอติมยังไม่เห็นร้องกลับบ้านเลยติมดูใครอ่ะ ใครอ่ะดูสิ ใคร
พอแล้วพี่วันอย่ามันอ้วนนะคะ
อย่า
เอาหัวเราะตัวเองอีก
ก็เลยกับ นาขวัญเป็นช่วง
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
กินเยลลี่กันอ่ะพี่มันนี่
ไปเล่นน้ำ
กินเยลลี่ค่ะ เฮ้ย
อีก ปะปะ
แมวหัวแหกรู้ป่ะคือใคร
<laughs> สิพาน้องวันกลับบ้านก่อนพี่น้องเพิ่นไห้เนาะ
พี่เพียวเป็นหัว
ไอติมอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มานะลูกนะ ไอติมอยู่นี่นะ
แม่หัวเห็ดอ่ะ
พี่เลิฟ พี่เลิฟ ดูน้องด้วยนะเดี๋ยวแม่ไป
ไอติมด้วย
เอา ไปดูร้านข้าวก่อนเดี๋ยวแม่กลับมาแป๊บหนึ่ง เบิ่งน้องเลยด้วยหนู
อุ้ย
<laughs> โอเค คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าน้องไอติมเอ้ยน้องพี่เลิฟมาไอติมมีเพื่อนแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้แม่น้องไอติมกะสิขอตัวลาไปแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องไอติมแม่เด้อมาพ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย โอเค ทุจ้าทุจ้าทุจ้าแบบไหน ทุจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ